The, fir- the first lesson of the first chapter in which we will study today, it is about it uh, it is about food. Food. Uh, there are many kinds of foods in the world. There are many kinds. There are many kinds of types of foods in the world.
ปอ
Well, uh, yes.
ครูปออาโนเขียนผิดครับ
Yeah, yeah, it, it can be later. It can be later.
เขียนเป็นพิซซ่า
Okay, smart study.
พิซซ่า
Smart study. The, uh, exercise A.
Started.
Label the pictures. Point and say use this word นะครับนะ ให้เอาคำที่อยู่ใน label คำที่อยู่ใน label ก็คืออยู่ในป้ายคำที่อยู่ในป้ายนะครับนะ ไปเติม ไปเติมลงในรูปภาพให้ถูกต้อง ให้เอาคำที่อยู่ในป้าย ไปเติมในรูปภาพให้ถูกต้องนะครับ When we study when we study about food words, it is very important to know how to spell correctly, like คุณวิ
พรุ่งนี้มีแข่งใช่ไหม
said, and we should pronounce the, these words correctly.
พรุ่งนี้มี พรุ่งนี้มีแข่งใช่ไหม
You can pronounce this by British accent or American accent, and so, uh, it, it is okay if you will not translate them into Thai because you see the pictures. The first one is what? Who can read it? Tell me, please. How about the first picture? How about the first picture? Dim sum, dim sum, dim sum. Dim sum is a Chinese meal or snack of small dishes, including different fruits, fried or cooked in steam. For lunch, I went for dim sum at a, at a Chinese restaurant. โอเค ข้อที่หนึ่งสะกด D I M
D I M
S U M
S U M
dim sum
ดิมซัม
จิ้มตามไปด้วยมีสมาธิ ดูคำศัพท์และดูภาพ อย่าเมออย่าออพลาสติก D I M
D I M
S U M
S U M
dim sum
ดิมซัม
อุตส่าห์ปริ้นสีให้แล้วนะ D I M
D I M
S U M
S U M
dim sum
ดิมซัม
ต่อไป
อาพันเสือพันเสืออ๋ออ๋ออ๋อใช่คิวบิครัวซองครับ ครัวซอง
ใช่ใช่
ครัวซอง
มันคือ
อนุอนาคตประเทศฝรั่งเศสจะบุก ครัวซอง
โอเค Croissant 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 is a piece of rye cre- uh, crescent shaped pastry usually eaten in the morning. Croissant.
ประเทศอังกฤษกำลังจะมา
C R O
C R O
I
I
double S A N T
S A N T
Croissant.
ครัวซอง
C R O
C R O
I
I
double S A N T
S A N T
อ่านดังๆครัวซอง
ครัวซอง
ที่คุยอะอย่างกับเด็กประหยัดพีเอาพลาสติก ที่อ่านนะไม่ได้เรื่องได้ราวเลย อ่านดังๆ มันจะได้จำเข้าหัวสมอง ดูคำศัพท์แล้วก็ดูรูปภาพ C R O
C R O
I
I
double S A N T
S A N T
ครัวซอง
ครัวซอง
C R O
C R O
I
I
double S A N T
S A N T
ครัวซอง
ครัวซอง
C R O
C R O
I
I
double S A N T
S A N T
ครัวซอง
ครัวซอง
ปกติเนี่ยปีโป้เนี่ยเป็นเด็กหัวดีแล้วก็ฉลาด แต่สับเพร่ามากๆ ช่วยทำงานสับเพร่าเขียนตัว B เขียนตัว P เป็นตัว B ได้ยังไงพิซซ่าอ่ะ
บี
แก้เลยเป็นตัว P แก้เดี๋ยวนี้ข้อที่สามแก้เป็นตัว P
ทำไมไม่มีใครมองเป็นตัวพีอ่ะ
ตัวแรกแก้เป็นตัว P เดี๋ยวนี้ อย่าทำงานสับเพร่าท่องศัพท์เกือบตาย เวลาสอบตกไหมปีเน่ปีโป้รู้ไหมว่าแค่คะแนนเดียวมันเปลี่ยนเกรดได้ รู้ใช่ไหม อย่างสมมติว่าปีโป้ได้เจ็ดสิบเก้าอ่ะ ถ้าเกิดได้แปดสิบก็ได้เกรดอะไรแล้ว
สี่
เออพอเจ็ดสิบเก้าปุ๊บได้แค่อะไรสามจุดอะไร
สามจุดห้า
สามจุดห้า
แต่ครูก็จะช่วยนะแค่หนึ่งคะแนนคนดี
เขาไม่ช่วยหรอกไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลานเขา
ช่วย ใช่
แล้วทำไมต้องทำงานอย่างนี้ทำงานผิดพลาดอย่างนี้นี่เขาไล่ออกจากงานนะจะบอกให้
แล้วครูก็แก้ถูกทำไม มันก็เหมือนตัว
อ้าวอย่ามาเถียงโฮอย่ามาตื้อปะอุ้ยขอโทษ ลืมไปว่าครูเป็นผู้ดี
เป็นผู้ดีอังกฤษหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
ตบมือ
อ่าต่อไป แก้ตัว B เป็นตัว P เดี๋ยวนี้ Pizza Pizza is a large circle of flat bread baked with cheese, tomatoes, and sometimes meat and vegetables spread on top. A slice of pizza. I like lots of different pizza toppings. A deep pan, deep dish pizza. อ้าวเตรียม P I Z Z A
P Z A.
Pizza.
Pizza.
P I Z Z A.
P I Z A.
Pizza. P I Z Z A.
P I Z A.
Pizza. ปีโป้สัญญากับครูปอได้ไหมต่อไปนี้หนูจะไม่ทำอะไรโง่ๆอีก จะไม่ทำอะไรสับเพร่าอีกสัญญากับครูได้ไหม
สัญญาได้ครับ
อย่าทำอะไรสับเพร่าอีกนะ ตัวเองเป็นเด็กเรียนเก่งอ่ะ หัวดีหัวฉลาดอ่ะ อย่างนี้นะโดนตัดคะแนนทำอะไรโง่ๆมาแบบนี้ได้ยังไง ห้ามอีกสัญญานะ
ครับ
ต่อไปข้อที่สี่ L A R B
L A R B
ลาบ
ลาบ
ดูตามไปด้วย L A R B
L A R B
ลาบ ดูคำศัพท์ภาษาอังกฤษก่อนแล้วไปดูรูปภาพ L A R B
L A R B
ลาบ
ลาบ
ต่อไป
กิมจิ กิมชีสร้างประเทศต่อ คิมจิ คิมจิ
Kimchi, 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 kimchi is a spicy and sour Korean dish made of vegetables that have been allowed to ferment. Okay, K I M
K I M
C H I
K H I
Kimchi.
กิมจิ
K I M
K I M
C H I Kimchi. C I M K I M
K I M
C H I
C H I
Kimchi.
กิมจิ
ต่อไปคำที่หกดูภาษาอังกฤษก่อนแล้วค่อยไปดูรูปภาพ
เบอร์เกอร์
อย่ามาเมอไอ้พวกตุ๊ดเมอนี่ยังเบื่อเลย
เบอร์เกอร์
Burger. Burger is meat or other food made into a round, fairy, flat shape, fried, and usually eaten between two halves of a bread roll. For example, a burger and fries, a hamburger, a veggie burger. เอาไป B U R
B U R
G E R
E R
Burger. B U R G E R Burger. B U R G E R Burger. ต่อไปครับที่เจ็ดดูภาษาอังกฤษก่อน N O O D L E
N O D L E
S O U P Noodle soup.
Noodle soup.
N O O D L N O O D L E
N O D L E
S O U P Noodle soup.
Noodle soup.
N O O D L E
N O D L E
S O U P
S O U P
Noodle soup.
Noodle soup.
อ่าต่อไป
ซู ชูซิ
วิทย์ดีมากที่พยายามอ่าน
อ้าว
Sushi, a type of Japanese food consisting of squares or balls of cold boiled rice with small pieces of other food, especially raw fish, on top or rolled inside. Okay, S U
S U
S H I
S H I
Sushi
ซูชิ
S U
S U
S H I
S H I
Sushi
ซูชิ
S U
S U
S H I
S H I
ซูชิ
ชิ
ถ้าเกิดข้อสอบออกแบบนี้แล้วใครไม่ได้เต็ม ประหยัดแอร์ P Y A มาก ๆ ปัญญาอ่อนมากๆถ้าเกิดข้อสอบออกแบบนี้เราไม่ได้เต็ม
อ้าวครูก็ไปอ่ะ
เพราะฉะนั้น people มีสิทธิ์สับเพ่าไหม
ไม่ครับ
B กับ B กับ P ล่ะมันตัวอักษรเหมือนกันไหม
ไม่
ถ้าเกิดสะกดผิดครูก็มีสิทธิ์ให้ผิดไหม
มี
อย่าทำแบบนี้อีก ไม่ใช่เฉพาะปีโป้แต่ทุกคนไปพักได้ แล้วเดี๋ยวเรามาเราเรียนจบเรื่อง food แล้วเดี๋ยวเรามาเรียน country ประเทศ
เราเปล่าสุดเราประเทศพาคิน